ว่าน้องเป็นแบบว่า เอฟ ซี ผมด้วยนะครับ
ครับ
จริงไหมเนี่ย เอฟ ซี จริงไหมเนี่ย
ครับผม
รู้ได้ไง เขาเป็น เอฟ ซี กูจริงไหมเนี่ยเมฆ
เป็นจริงเป็นจริง
ใช่เหรอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่านะครับเราห่างห่าง เฮอหาย เราไม่ห่าง เราห่างหายจากการรีวิวรถไปนานมากๆนะทุกคนซึ่งอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้รีวิวคันนี้นะทุกคนบอกเฮ้ยรีวิว ZX สิบ อาร์ ก็รีวิวไปแล้วนี่หว่าแต่วันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูดูในรอบคือ ZX สิบ อาร์ ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปชมภาพ insert จากคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรารับเชิญเจ้าของรถมาเลยดีกว่านะครับนี่นะเจ้าของรถนะครับอันนี้ชื่ออะไรครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก๊อฟครับผม
ชื่อกอล์ฟนะได้ข่าวว่าน้องเป็นแบบว่า เอฟ ซี ผมด้วยนะครับ
ครับ
จริงไหมเนี่ย เอฟ ซี จริงไหมเนี่ย
ครับผม
รู้ได้ไง เขาเป็น เอฟ ซี กูจริงไหมเนี่ยเมฆ
เป็นจริงเป็นจริง
ใช่เหรออันนี้คืออยู่ในทหารใช่ไหม
ครับผม
แล้วในทหารเขามีเปิด YouTube มีอะไรด้วยหรือว่า
ก็มีบ้างครับ
อ๋อก็คือดูดูในกรมอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
โอ้โหขวัญใจทหารว่ะก็คือวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับรถคันนี้แล้วกันนะว่ามันคืออะไรมองมุมเนี้ยมันคือ ZX สิบ อาร์ เลยอ่ะคันนี้เดิมๆมันคือรถอะไร
มันคือนินจาหกห้าศูนย์ครับ
นินจาหกห้าศูนย์เป็นเอ้าไหนบอก ER หก เอ็น
มันคือตอนแรกมันเป็นนินจาก่อน แล้วก็ไปเป็น อี อาร์แล้วก็
อ๋อตอนแรกเป็นนินจาหกห้าศูนย์เหมือนตัวคล้ายๆ
ครับผม
touring
ครับ
เป็นกึ่ง touring
ครับผม
แล้วก็ไปแปลงเป็น ZX เอ้ยอะไรนะอี
เป็น อี อาร์ครับอยู่พักหนึ่ง
อาร์ เดี๋ยวขึ้นรูปให้เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับอ่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็น
ครับ
ZX สิบ อาร์
ครับ
คืออ่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูโดยรวมกันก่อนดีกว่าดูชุดหน้าตรงนี้ก่อน ชุดหน้าตรงนี้ชุดหน้าตรงนี้จะเป็น ZX สิบ เลยทุกคนแล้วก็จะเป็นในส่วนของบังโคลนตอนแรกจะถามอยู่เพราะว่าแปลงมาจากรถอะไรเพราะว่ามีดิสสองสองดิสเบรกก็คือทุนเดิมของเขาก็มีสองดิสอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ไม่ต้องไปแปลงอะไรเยอะแยะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างหลังกันดีกว่าข้ามมาข้างหลังเลย เนี่ยทุกคน ข้างหลังนี้ก็คือ ZX สิบ เลยนะทุกคนก็คือเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันดีกว่าว่าเขาแปลงกันยังไงแต่ว่าตอนนี้เห็นเขาเขาบอกว่ากำลังถอดเฟรมไปด้วยครับ
ใช่ครับ
ตรงไหนครับ
ก็ช่วงข้างครับ ถอด
ช่วงข้างอ่ะตรงนี้สังเกตได้ว่ามันจะโล่งๆไปที่จริงอ่ะจะมีเฟรมที่เป็นคาร์บอน
ครับผม
ก็จะปิดมันก็จะสวยเลย
ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตอนที่เขาปิดนะครับก็จะเป็นแบบนี้ตอนนี้เขาถอดอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าสมมุติว่าแบบจะแปลงเอา อี อาร์ หรือแบบเอา Ninja หกห้าศูนย์ไปแปลงเป็น ZX สิบ เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง
มันเริ่มจากตัวกล่องตัวนี้ก่อน
อ่ะ
แล้วก็ส่วนอื่นคือมันยึดกันมาเลย
อืม
อันนี้ก็ Ram Air ZX ตัวนี้เป็นกล่องทำขึ้นมา อันนี้ให้พี่ที่อยู่ภาคใต้ทำให้
อ๋อ ก็คือเชื่อมกับตัว ram air ตัวนี้
ใช่ครับ
อ่าสังเกตจาก ram air นะทุกคน ram air จะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ram air จะเป็นช่องที่เข้าไปตรงนี้นะครับจะเป็นช่องช่องดูดอากาศนั่นเองนะครับก็จะเชื่อมมาตรงนี้แล้วก็ตรงไหนครับสมมติพวกน็อตยึดอะไรอย่างเงี้ย
พวกยึดอ่ะอันนี้ส่วนมากอันนี้มันมันยังไม่เสร็จด้วยแหละ
อืม
เพราะว่าปกติมันจะต้องมีตัวยึดข้างล่างแล้วก็ตัวข้างๆแต่ตัวข้างๆตัวเนี้ยอันนี้ก็ยังไม่เสร็จมันตามจริงมันต้องเป็นเหล็กแต่อันนี้ผม
อ่า ก็คือกำลังทำอยู่
ใช่ครับ
อ่ะต่อไปชุดหน้าก็ก็เหมือนเหมือนกับว่ามันยังไม่ได้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ก็รอเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ก็ดูกันอีกทีนึงไงสิ่งที่ต้องทำอีกคืออะไรอ่ะชุดหลังดีกว่า
ทุกหลังนี่ตัดทั้งท้ายเลย
คือตัดออกเลย
ตัดทั้งยวงเลย
แล้วแล้วคนนี้สามารถซ้อนได้ปะ
ได้ปกติร้อยกว่าโลก็ซ้อนได้
อืมเขาต่อกันยังไงอะ
ก็ผมเชื่อมขึ้นมาใหม่เลยแต่ว่าอันเนี้ยคือว่าจะแก้จะเอาของ แซด เอ็กซ์ มาใส่เลย
อ๋อ
เอามาเชื่อมใหม่แต่อันนี้คือเชื่อมเป็นโครงเหล็กขึ้นมา
เชื่อมมันคงไว้ก่อน
ครับแต่ว่า
ก็คือเดี๋ยวถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมามาอีกรอบเดี๋ยว
ใช่ครับผม
เออเดี๋ยวดูอันนี้ก็คือแบบขึ้นรูปให้ดูก่อนเผื่อแบบใครจะมีแบบอยากจะทำแผนอยากจะทำอะไรอย่างนี้แล้วคือคนเขาทำเยอะไหมหรือว่า
ก็เห็นมีอยู่สองสามคนครับ
สองสามคน
ครับแต่ว่ามันไม่ได้เขาไม่ได้ตัด
อ๋อไม่ได้ตัด
ไม่ได้ตัดท้าย
ไม่ได้ตัดท้ายก็จะเป็นท้ายเดิม
ใช่ครับ
อ๋อเออแต่นี่คือแบบโคตรเนียนอะถ้าสมมติว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวอยากมาดูอีกรอบนึงมากอ่ะแล้วก็งบประมาณดีกว่างบประมาณที่ใช้มาในคันนี้อ่ะแบบเสร็จเสร็จถ้าเสร็จเลยอะแบบไม่ต้องรอ
ถ้า fairing อย่างเดียวก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าแต่ว่าอันนี้ใส่โช้คแล้วก็เปลี่ยน swing arm ด้วยมันก็จะแรงขึ้น
อ๋อเป็นสวิงอาร์มด้วยอ๋อ
เยอะอยู่
โช้คโช้คหน้าใช่ไหมครับ
ครับโช้คหน้า
อ๋อโช้คหน้าเป็น sub tank ด้วย
ไม่ครับอันนี้ <laughs> ซับซับหลอกครับ
อ๋อโอ้ยกูอยากได้ว่ะอยากได้ sub tank เหมือนกันนะแต่ก็หลายตังค์หลายตังค์อยู่เนาะ
ก็อันนี้มันมันซับหลอกเฉยๆมันไม่แพงมาก
อืม
แต่ว่าโช้ค
แต่ถ้า sub sub จริงนี่ประมาณเท่าไหร่พอรู้ครับ
ซับจริงอยู่ประมาณถ้าของ แซด เอ็กซ์ สิบ มือสองอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน คู่หนึ่ง
อืมเป็นคู่เนาะขายเป็นคู่
ครับ แล้วก็แผงคอ แซด เอ็กซ์ สิบ แต่ตัวนี้ก็แพง
อันตัวนี้ก็เป็นของ แซด เอ็กซ์ สิบ เหมือนกัน feel ขับต่างไหมหลังจากที่เราแบบเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากนินจาเป็น
ใช่ครับ feel
อี อาร์ มาเป็นคันนี้
ต่างมากครับ
คืออันนี้คือหมอบลงปะ
หมอบลงเยอะอยู่ครับ
อ๋อเพราะเราเปลี่ยนแฮนด์ไปด้วย
ใช่ครับ
อ่าก็สิ่งที่ต้องมีอ่ะสรุปสิ่งที่ต้องมีก็คือเฟรม
ใช่ครับ
เฟรมทั้งหมดแล้วก็จะเป็นพวกถ้าอยากให้เนียนก็เป็นตัวท้ายเป็น swing arm แล้วก็จะเป็นตัวแฮนด์
ใช่ครับ
อ่าก็จะราคาก็จะแรงขึ้นมาอีกนะทุกคนก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไงก็ตอนนี้อยากได้ฟังเสียงคิดถึงเสียง อี อาร์ มากบอกก่อนนะทุกคนว่าคันแรกที่ผมอยากได้คือ er6n นะครับหลังจากที่ตอนนั้นไม่มีตังค์นะทุกคนตอนนั้นไม่มีตังค์เลยได้นินจาสามร้อยไงอยากฟังขอฟังเสียงอะเสียงมันมีเอกลักษณ์มากนะมันเป็นเครื่องตัวเดียวกันป่ะ อี อาร์ กับนินจาอ๋อตัวเดียวกัน
ใช่ครับบล็อกเดียวกันหมดเลยครับ
เห็นปะ มันจะเป็นสองสูบที่แบบไม่เหมือนนินจาสามร้อยอะเสียงมันจะใหญ่ขึ้น เห็นปะ เขาชอบเสียงนี้อะ เสียงเฟี้ยวจัดอันนี้ก็คือล้อเดิมปะ
ล้อเดิมครับ
ล้อเดิมทำทำสี
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวล้อ ZX สิบ ผมก็ไม่ค่อยชอบอะไรมีสามก้านนะ
ใช่ครับแต่ว่าตัวปีสิบสองจะสวยกว่าเป็นการแบบนี้แหละครับ
สามก้าน เออ ก็ประมาณนี้ทุกคนเอามาดูชุดหน้าเนี่ยชอบชุดหน้ามาแล้วพวกไฟพวกอะไรอย่างงี้คือใช้ได้ปะ
ของเดิมหมดเลยครับ
ของเดิมหมดเลย
ของ ZX สิบ ครับ
เราลองดู อ๋อเออเหมือนเลยอะข้างหน้า
คือเหมือนเอาคือยกชุด ZX สิบ มาหมดเลย
อืมมิติอะไรก็โอเคเลยนะเพราะว่ายังไงก็ไอตัวหกห้าศูนย์ก็คันใหญ่พอสมควรนะเดิมๆของเขาก็ประมาณนี้ทุกคนใครที่สนใจอันนี้สนใจสามารถติดต่อได้ที่ไหนหรือว่าแบบเราต้องไปหาเองทำเองร้านหาร้านเองหมดเลย
ถ้าคนที่ทำก็มีรับอยู่ครับแต่ว่าผมไม่ได้ไอ้นี่ผมทำเอง
ก็คือชอบ
ครับ
เหมือนผมมาตอนที่ได้นินจาสามร้อยก็อยากไปเปลี่ยนเหมือนกันนะทุกคนอยากไปทำ fairing แบบ ZX สิบ แต่ตอนไม่มีตังค์ไงปัญหาหลักๆเขาไม่มีตังค์กับทุกคนก็เลยแบบวันนี้ก็เลยเผื่อใครที่แบบว่าขับอยู่อะไรอย่างงี้อยากจะลองแบบเป็นแนวทางเดี๋ยวตอนเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามันน่าจะเฟี้ยวกว่านี้เยอะเดี๋ยวรอรอนะครับยังไงก็ถ้าเสร็จแล้วมาอีกทีนึงครับ
ได้ครับ
เออมีอะไรปะ
เบรกของ ซี บี อาร์ พัน
อ่ามาดูเบรกเบรก เออเบรกเบรกนี้เป็นของเดิม ซี บี อาร์ พันใช่ไหม
ใช่ครับ
ซี บี อาร์ พันตัวไหนอะ
ตัวสิบสามครับ
ตัวสิบสามเนาะ เอออยากรู้ว่า top speed พวก ER พวกอะไรอย่างงี้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนเดิมๆเคยขับอยู่สองสองสอง
อืม
สองหนึ่งห้าประมาณนั้น
torque มันหนักใช่ไหม
ท้องหนักครับต้นหนักแต่ว่า
อ่าเออต้นหนัก
ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยได้ขับเพราะว่าเข้าไปไม่ได้ขับปีกว่าเลยครับ
แล้วอย่างนี้เราไปในกรมอะไรเงี้ยเขาให้ขับปะหรือว่า
ผมเป็นนักเรียนอยู่ครับขับไม่ได้
เอาเป็นนักเรียน
ครับ
ก็คือไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งเออประมาณนั้นแล้วคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนอกจากเป็นที่แบบเฟรมอะไรเงี้ย
ไปแต่ตัว ส่วนมากจะเป็นของเดิมแต่ว่าเป็นของยี่ห้ออื่น
ของเดิมเนาะ อันนี้ท่อท่อ
ท่ออาคาท่อ
ท่อก็เปลี่ยน
<laughs> อันนี้ท่อยืมพี่มา
ชอบอะก็คือใครที่สนใจก็ลองไปดูในกลุ่มเขาก็มีกันเนาะในกลุ่มเออก็ลองไปดูนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับที่มาให้รีวิวแบบคร่าวๆนะทุกคนใครที่อยากดูตอนจบก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะว่ามันจะหล่อขนาดไหนนะครับงบประมาณนะสรุปไปหน่อยงบประมาณ
มีครับ ครับ ครับ ถ้า
เอาแบบเนียบๆเลยเฟี้ยวเลย ตีประมาณเท่าไหร่
น่าจะ ห้าหกประมาณนั้น
ห้าหกหมื่น
ใช่ครับถ้าถ้าไม่ได้เอาพวกโช้คกับสวิงอาร์มด้วย
อืม อย่าง fairing อย่างเงี้ยเราซื้อมือสองมาหรือว่าเราต้องไปเบิกศูนย์
ผม มีคนรู้จักอยู่ศูนย์ครับแล้วก็คุยกันโคกันมันก็จะได้ราคาถูกมาถ้าไปซื้อพวกร้านของมือสองมันก็ราคามันก็ยังแรงอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ อืม
ชิ้นหนึ่งแบบชิ้นอย่างเงี้ยครับอยู่ประมาณห้าหกพัน
อันเนี้ยนะ
ใช่ครับถ้าเป็นมือสองมันก็ราคาก็แรงไปผมไปก็ได้อยู่พันสองพันประมาณนั้นคุยกัน
โห ได้ อ๋อราคาโอ้โหราคาเขาดีอ่ะมันจะมีงานนี้กับงานสร้างนะงานสร้างแต่จริงๆงาน
อันนี้แฟริงแท้ไม่ใช่ของจีน
อืมถ้างานสร้างมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งวัสดุจะต่างกันมิติบางทีก็ไม่เหมือนกันด้วยอืมดังนั้นก็ถ้าใครอยากจะลองก็ลองดูทุกคนเพราะว่าทุนเดิมมันเป็นรถคันใหญ่อยู่แล้วแหละมันก็พอพอไปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยใครที่ชอบคลิปรีวิวรถอย่างนี้ก็อย่าลืมนะกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ